เอาหัวได้ล่ะ โอ้ นั่น เอามังไดละเฮาไอ้หนิง
นะ
เอามังได
แถวนี้แล้วนะบุกไปนะ
เจ้าของสวนก็ให้เอาอยู่นี่สิ ฮะ
ก็แล้วเขาให้เสียหมดเนาะ
เขาบอกเขาบอกว่าเฮามาเสียหญ้าสวนเขาได้นี่
อืม เขาให้เสียหมดแถวนี้แหละเสียแล้วแล้ว
เสียเลยบ่
เออ
โอ้หญ้านี่คือส่งคือแปลนอยู่
ไม่แปลนก็คอยเฮ็ดเด้อสิได้เอาหลายมือ
สิแล้ว มันสิแล้วง่ายบ่ล่ะ
เขาจะเอาหลายมือเนาะ
แม่นบ่เขาจ้างเฮามื้อร้อยห้าสิบพุ่นเด้
เออ มือละร้อยห้าสิบก็เที่ยวเอาหมดอาทิตย์เป็นอย่าง
เปิดอาทิตย์
เออ
ดึงงานบ่ ยังได้หลายมื้อเนาะ
เออ
ไปแต่เจ้าไปถางอยู่พุ่นเดี๋ยวข่อยสิ
เออ
ไปเสียหญ้าพุ่นซะ
โอเค
เดี๋ยวข่อยตีเขาไว้ไว้ก่อน
อืม
ไปไปไปแยกย้ายกันเฮา
อ้าวแถวนี้แหละโฮมนี้วะแดดร้อนเว้ย แถวนี้แหละเว้ยเอาแถวนี้ก่อน โอ้ย อ้าวต้อมมันเอาตรงไหนวะ ทางอยู่ไหนเนาะ มองแดดหุ่นวะเอามันแดดแล้วเด้อนี่เอาในโฮมเนี่ยก่อนทางใกล้ๆพี่มา
โอ้ ยังไง
มาพี่มาพี่
ทางใกล้กันดิ
โฮมเออแถวนี้แหละแดดร้อนเนาะ
โอ้ย ฮ้อนซะเนาะ
โฮมก่อนนี่
แล้วเลยเจ้านะ
นี่แล้วแล้วเนี่ย
สิแล้วแล้ว
เออ
โอ้ยข่อยก็ไปเสียหญ้าให้พุ่นแน่นอน เอาสาวบางนี้ใกล้กันนี่ละ เอามันแล้วร้อยห้าสิบเอายังหลาย
เ
เขาจ้างเขาร้อยห้าสิบนึงเด้
ออ
โอ้เสียดายเนาะลืมเส้นเหล่าเขามา หูจังสี่เฮาซุ่มไปเฮ็ดเวียกเขาเส้นเหล่ามาดีกว่า
พอดีแล้วแดดร้อนมานี่
ยังมีแห้งเนาะแดดฮ้อน
พอดีแล้วแดดร้อนป่านนี้ก็
บ่สู้แดดวะ
มันต้องเฮ็ดหยัง
บ่ได้สู้แดดปานใดต้องซื้อเหล้าขาวโอ้เสียดายเด้อวะ เอ้าบ่เป็นหยังดอกแก้ยามแลงก็ได้มันแล้วจะได้กินข้าวกินน้ำยามเที่ยงเฮายามแลงต้มไก่สู่กิน
ไก่ไก่ไก่ปลาบ่
ฮะ
ไก่ปลาบ่
ไก่บ้านพ่อใหญ่น้องแล้วอย่างติ๊กยิงเอาแล้ว
ไก่ปลาอย่าง
เฮ็ดคือประเทศจีนประเทศจีนเขาฉลาดตัว
เป็นอะไร
เขาล่อไก่นี่เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดผ้าเฮ็ดมื้อแลงเดี๋ยวเขาสิบอกแป๊บนึง ประเทศจีนนะเขาเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่บ่
อืม
แล้วก็เอา เอาเอาไม้จิ้มแขวแท่งเขา แล้วก็ใส่ซีนใส่เขานะ
เออ เออ
เวลามันมาจิกกระปุ๊บ มันมองมาเห็นไหมมันนี่ โอ้ มันแนมมาเห็นมันนี่
โอ้ย
มันแนมมาเห็นจังซี่ล่ะจับเอาเลย
เออ
จับเอาเลยเฮาก็ได้ มื้อแลงต้มสู่กินไก่ไม่ให้น้องละ บ่ต้องยิ่งอย่างติ๊กให้มันห้องกักกักกิ๊กให้ไม่ฟัง
เออได้การได้การ
เฮ็ดเวียกให้มันแล้วสิไปกินต้มไก่แก้มเรามาแลงเฮา ก่อนก่อนสิกินข้าวเที่ยงก็หิวตอนเนี้ย
ต้อม
มา
เอาข้าวมาส่ง
อ๋อมันมาพอดีนะเอามาส่งสิ
เออมามากินข้าว
ไปนี่กินข้าวปะ
มาพ่อใหญ่หนิงกินข้าว
ไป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 
มามามา โอ้ย
โอ้
เมื่อยเด้
เกือบเกือบเป็นลม
ยางมาแต่บ้านบ่ขี่รถมาเบิดสุขันออกก็ดอกเอ้า
เกือบเป็นลมไหม สั้นแห้ง สั้นหิว
สันหิว
อืม
แม่นแล้วมื้อนี้แดดออกนึกว่ามันฝนสิตกเพ่แนวกิน
ไม่หยัง
แหนม
แหนมมัด
แหนมกับทอดสิ้นมาดอดมาให้
โอ ทอดสิ้นดอดมามามา
อ๋อ
เนื้อแห้ง
ไอ้นี่นะยังมากินมันในห้องเจ้าเนี่ยยังมากิน
นี่ต้มไอ้ซุปกระดูก
ต้มซุปกระดูก
ต้มซุปกระดูก โอ้ยเป็นแต่แซ่บพี่ล่ะ
ว้ายแซ่บเลยเนี่ย
แม่นบ่เอาแกะ
อืม
บ่
แกะแกะนะ
ส้มก็มีแต่ใบตอง
มันสมตองหรือสมหมูนี่นะ
ส้มตอง
โอ้เอายังมายังมา
อ่ะ ไปขึ้นไปทางพี่
มามามา
ต้มซุปกระดูก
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 เออ
ป๊าดข่อยก็มีสิ้นดอด
คือหอนนะวะคือบอกพัดลมมาติดนะวะต้อม
พัดลมยังเถียงเขา โอ้น้องไอ้หนิง
โอ้ยเนาะ
มาเสียหยาเพื่อพัดลมมานำเขาจ้างร้อยห้าสิบนี่จะพัดลม
พัดลมไล่สายชาร์จแบตไว้ก็เยอะแยะเดี๋ยวนี้นะมึงนี่บ่พัฒนาแล้วเนาะฮู้ว่าฮ้อนก็พกพัดลมมาติล่ะพรก็ให้ได้
โอ้
แซ่บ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 
อืม
ใส่เบิ่งดูต้มพะยนิง อ๋อ ก็แซ่บอยู่ได้ล่ะแต่คือช่วงสี
ยัง เนี่ย
อืม
ส้มๆจักหน่อย
ต้มส้มไว้
ต้มมะนาว
ต้มส้มติ
อืม
ต้มมะนาว
โอ้ส้มมะนาว
อืม
โอ้
โอ้
กันว่าอยู่หักก็เป็นส้มสีส้มๆหั่นเด้
อืมต้ม
ปาดกระดูกตอนเดียวบ่กล้าเลยสดแต่น้ำข่อย
อมลงก็อะไรบ่
อืมนี่ยุคประหยัดเนาะ
ลูกประหยัด
เออมันมีเงินให้จังไหนเนาะ
มันแซ่บอยู่จะส้มสีส้มๆแปลกๆอืม
ปรุงปูดกับปรุงไว้ ก็ดูดไม่ด้วย
กระดอน
วาบเลย
แม่นบ่ไอ้
เออ
เงิน
กินมัดมือกับเบิด
เนาะโอ้
อืม
เออ
เฮ็ดคือเล่าเกินน่ะต้มกระดูกต้นเดี๋ยวกินหมดเฮือนเฮา
เออ
น่ะตัวลูก
หึ
น่ะตัวลูก
มันประหยัด
ก็ผู้ใดจับน้องกับมือเป๊ะใส่ก็เลยเนาะไหวมันลง
โอ้บ่กล้าสดเนาะกระดูกต้นเดียวมัน
อืม
อืม
อืม กูใส่ไป
แซ่บแต่ว่ามันส้มส้มสีส้มส้มส้มแปลกๆ
ต้องชิมสมเนาะ ต้มเหล้า เราบอกมันสมไหม
ก็มันสม สมแบบ
แปลกๆไหม สม
มันมันนัวอยู่แต่ว่ามันสมแบบ
อืมสมสมจืดๆไหม
คือสม มันมันบูดบ่วะ
เราคือบอกกินของเราวะ
มึงก็ถามแล้วเบิ่งดิล่ะ
แซ่บบ่ไอ้สิ้นข่อย
แซ่บซื้อมาใส่เนี่ยแซ่บใช่ปะ
โอ้ยได้อันสลีตัวแดดเดียวพุ่นเฮ็ดสิดอดน่ะ
หึ เออ เอ้ยว่า
มันจะรีดเดี๋ยว
เดือนสลีแดดเดียว
โอ
ข่อยสั่งออนไลน์มาแซ่บสิ้นเจ้าเนี่ย
้ อืม
ทอดมาสองตอนสิอิ่มบ่สองคนนึง ทอดมาหน่อยแท้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตอนสายยังอยู่อิ่มอยู่ดอก
แซ่บบ่หมูนี่วะ
แซ่บบ่ไง
แซ่บ
กูกำลังจะหยิบ
หมดแล้วโทษมาหน่อยโพด เฮ็ดเวียกกับเมื่อยเพ่งโทษสิ้นมาสองตอน แปลกเนาะ
เออ
แล้วพอสดต้มเลยไหม
นั่นแหละ
กินแต่สิ้นดอดท่อม
อืม ถามว่ามึงเราคือบ่กินมันบ่แซ่บติ
แซ่บบ่ไง
ครับ
เอาต้มเจ้าเจ้าคือบ่สดต้มเจ้านั่น
ต้องสิบูดว่ากูว่ากล้า
ฮะ
อืม แต่แต่มือว่านถูกไหม
แต่เมื่อวาน
อืมเนี่ยห่อให้
ว่าแล้วมันคือสองสีส่งแปลก
มันบูดแล้ววะ
ๆโอ้
โอ้ย
ย
ไปตักไปข้ามบักไงนึง
เนี่ย
ขี่ไล่ข้างนอกพ่อใหญ่หนิงเจ้าเนี่ย
มาห่อมายัน
กระดูก
ยันมาได้เนี่ยกินน้ำนี่แหล้วเนาะ
โอ้ยโอ้ยบ่ได้แนวกินน้ำ
อืม
กระดูกต้นเดียวพ่อสมบูรณ์อีก บ่ได้สมน้ำสมบูรณ์ไป
ว่าแล้วกูขี้เหี้ยคัก
อืมข่อยว่าแล้ว
โอ้ยครับอ่ะ ครับครับอ่ะ
โอ้เศร้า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 
หมูก็ครับอิ่มเลย
อิ่มละ
อืม
สิ้นก็หมดบัดอิ่มละ
อืม โอ้ย ล้างมือกินน้ำไปเฮ็ดเวียกต่อกันอิ่มเลยเด้กินเลยนะอิ่มเลยเด้
อิ่มเลยสิ
อืม
พ่อใหญ่หนิง แกงบูดแล้ววะ
กูว่าแล้ว กูขี้เหี้ยคักแมลง
สดไป
กูกินตั้งหลายคำ
ข้าม เฉพาะเราบ่กินของเราเนาะ
เออ
ตอกสิ้นดอกแล้วจะหมดเลย
ตอนแรกว่าจะบ่กินข้าว หอมสินดอดก็เลยกิน
สิ้นดอกก็ได้กินอยู่เคิงตอนเบิ้งเนี่ยเราเอามานั่นน่ะ
โอ้ย
เบิ้ง
เศร้าเศร้าไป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 
กระดูกคอขาตอนเดียว